ตักเกค่ะทุกคน ครูยะวาพาเที่ยวมั่งนะคะ คืนนี้นะคะ ทุกคนพามาแล่ร้านน้ำชาวันก่อนที่เป็นประเด็นนะ ร้านน้ำชาที่เป็นประเด็นวันก่อนนะคะที่ครูยะถูกหลอกมา อีเล่ว่า วันนั้นนะวันนั้นเรามากันวันพุธ แล้วจึงบังเอิญร้านน้ำชาปิดทุกคน ไม่รู้ว่า เขาปิดวันพุธเป็นปกติหรือว่า มีเหตุพิเศษที่เขาต้องปิดวันพุธนะ ซึ่งวันนี้ครูยะก็เลย มาแล่อีกรอบนึงแล้วทุกคน วันนี้วันพุธเหมือนกันนะคะทุกคนวันพุธกัน มาแล่วันเนี้ย สรุปแล้วร้านนั้นนะคะทุกคนเขาปิดทุกวันพุธหรือว่า พุธที่แล้วนั้นเขาปิดเฉพาะกิจนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เรามาแล่กัน อ่า ตอนนี้ก็อยู่เนื้อตลาดเนื้อคลองนะคะทุกคน อะไรนะ เอ้ยผิด <laughs> ตลาดแม่ขรีอัลละมาตายแล้ว อยู่ตลาดแม่ขรีทุกคน อ่า เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าทางซอยนี้นะ ซอยนี้ ซอยธนาคารกสิกรไทยนะคะทุกคน ธนาคารกสิกรไทย ซึ่งเราก็เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ แสดงว่า แสดงว่าวันนั้นเขาปิดเฉพาะกิจทุกคน เพราะว่าวันนี้เขาไม่ปิดนะ โอ้ นั้นเขาปิดเฉพาะกิจ พ่อไหน ร้านเขาปิดเฉพาะกิจทุกคน เขาไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด วันพุธปกตินะ เพราะว่าวันนี้เขาเปิดทุกคน โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวครูยะไปกินน้ำชาก่อนเลยค่ะทุกคน ร้านบังแอ โอ้ทุกคน ตลาดแม่ขรีนะคะ หาเลยได้เลยร้านบังแอ ชาโรตี นี่เมนู อืม เอาชาร้อนแก้วนึงค่ะ ซึ่งกา โรตี อะไรดี โรตีเบอร์เกอร์เนื้อ อ๋อ โรตีเบอร์เกอร์ไม่มี โรตีกรอบก็ได้ค่ะ มาร้านน้ำชาก็ต้องกินชาทุกคน ชาร้อน ชาร้อนกับโรตีกรอบทุกคน ชาร้อนกับโรตีกรอบ เข้ากันเข้ากัน